ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Age of Arena กันนะครับ ก็เพิ่งโหลดมานะครับ เกมนี้มาตั้งนานนะครับ แต่ผมหาใน App Store ไม่เจอ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ผมไปโหลดไฟล์ เอ พี เค มา เกมนี้เป็นเกมที่ว่าเอาพวกตัวการ์ตูนครับมาตะลุยโลกการ์ตูนกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นได้มาหน่อยหนึ่งแล้วผมก็ มีอยู่ มีอุซบนะครับ แล้วก็มีโอริฮิเมะนะครับ เพิ่งเล่นมาก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าระบบเกมมีอะไรมั่งก็เนี่ยนะครับ มีเป้ก็มีพวกของไว้อัปเกรดนะครับ โอเคเรามาดูการต่อสู้กันดีกว่านะครับ ก็ ด่านต่อไปเลยนะครับ ก็ศัตรูที่จะเจอก็ เจอกินธรรมะนะครับ ครั้งแรกก็อาจจะได้รับ กินธรรมะด้วย โอเค เริ่มกันเลย ก็เหมือนเกม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ มีระบบ auto ครับ auto นี่จะปลดก็เคลียร์ด่านที่หนึ่ง เคลียร์ด่านที่หนึ่งซะก่อนนะครับ ถึงจะมีระบบ auto ครับ แล้วก็ หมดครับ ก็ใครจะข้ามก็ข้ามไปได้ครับ ผมขออนุญาตกดข้ามนะครับ โอเค เริ่มหมดเลย นะครับ มาสู้ โอ้ย skill ต้องให้เกจสีเขียวในช่องกลมๆเนี่ยเต็มนะครับ เพราะจะมีแสงออกมาเราถึงจะใช้ skill ถ้าไม่ตายได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ อย่างเนี้ยครับ อุซบใช้เนี่ยก็เป็นท่าใหญ่ ทีเดียวตายเลย ก็จะได้ของมานะครับ เราได้กินธรรมะมาด้วยนะครับ เป็นชิ้นส่วนนะครับ
There's a surprise. Guess what it is? Wow! As long as you collect enough hero fragments, you can summon a new companion.
ก็ได้ เลยครับ โอเค
The companion can eat something to earn experience,
ก็เพิ่มเลเว ลครับใช้โค้กเพิ่มเลเวล
but you better not eat too much.
เพิ่มให้ ตันไปเลย ก็การเลื่อนขั้นก็ตีบวกการ์ดนะครับ ก็ต้องหาวัตถุดิบเนี่ยครับ เหมือนเกม เอ็ม โอ ทั่วไปนะครับ เอาเมคาอันนี้อ่ะพอดีผมกดใช้ไปแล้ว ค่อยว่ากันอันนี้ก็อัพ skill ติดตั้งอาวุธนะครับ ก็มีการอัพพวกอุปกรณ์ด้วย เกมนี้ล็อกอินสบายครับ ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ การสมัครไม่ยุ่งยาก ส่วนที่ใครเคยเล่นก็ คงจะรู้กันแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่เคยก็ผมบอกไว้นะครับ เพชรก็มีแจกเรื่อยๆนะครับ เอาขออนุญาตกลับเมืองก่อน เนี่ยครับ การเล่นมีกดกาชาปองนะครับ มีกดเลือกไอเทมสีม่วง ถ้า สิบอันน่าจะคุ้มเพราะได้ว่าได้ฮีโร่ด้วยนะครับ ได้ฮีโร่สิบอันรับประกันว่าได้ฮีโร่แน่นอน อันนี้ใช้เพชร อันนี้ใช้เงินในเกมก็ เปิดฟรีวันละห้าครั้งนะครับ ก็มีลงชื่อล็อกอินรายวันด้วยนะครับ พี วี พี ก็นั่นแหละครับ มีล็อกอิน อ๋อมี พี วี พี ด้วยนะครับ ท้าหมดท้าทายก็เนี่ยครับ ลานประลอง <coughs> ก็เนี่ยเราเจอใครอยากเจอใครเราก็ท้า อ่ะสมมติผมเจอนี่เลยอ่ะ ท้าสู้เลย ก็ให้มันอยู่ช่องสมทบก็โอเค การต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เนี่ยครับ คอยกด skill พอ แต่ดูท่าไม่ต้องใช้แล้วครับ โอ้โห ตายหมดเลย เก็บชนะก็ได้เพชรด้วยนะครับ เสียงเกมเบาไปเปล่า เดี๋ยวผมขอตั้งเพิ่มนะ อ่า โอเค กิจกรรมก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ การเติมเงินนะครับ เติมเงินมากก็ยิ่งได้ของเทพ แต่ถ้าเติมเงินครั้งแรกก็ได้ปีกนะฮะ แต่ต้องเป็นเจ็ดสิบดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเจ็ดสิบดอลลาร์เนี่ยครับเท่าไหร่ วันแรกก็นารูโตะอีกสิบสิบสิบ ล็อกอินรายวันก็ได้ของผมตามนี้นะครับ วันสุดท้ายได้ปีก วันสุดท้ายแจกปีกกันนะครับ ก็มีรางวัลเติมเงินอะไรทั่วไปนะครับ ระบบ วี ไอ พี ครับ ก็สรุปไอเกมเฮียนี่ต้องเติมเงินอย่างเดียวครับ อ่านะครับ เมื่อเล่นครบเลเวลก็จะได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็น วี ไอ พี สาม กูศูนย์ไม่เติมแน่นอน อ๋อ วี ไอ พี ไม่พอ ระบบก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อใช่มีตัวละครเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละคร อืม พวกฮีโร่นะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีบอกอยู่สาย Attack ระดับ A ก็เป็นพวก เซโชมารูนะครับ แล้วชีนอน มีเลโอด้วยครับ ก็คาเนกิ นี่ระดับ S Double S เลยนะครับ กันดั้มนะฮะ อืม มี S หมัดเพลิง มีซาสึเกะ มีโกคู มีคิรัว ชิรานุอิ มิสกะ โอ้ มีลูฟี่ด้วยนะครับ แต่พวกนี้สาย Attack นะครับ มาดูสายป้องกันกันต่อ สายป้องกันเรามีโอริฮิเมะแล้ว ก็มีเซเบอร์ แล้วก็มียักษ์ศิลา อันนี้พวกสายป้องกัน สายช่วยเราก็ได้กินโทกิมาแล้วนะฮะ ก็มีมิกุ อ๋อ มีหนวดขาว หนวดขาวไม่น่าช่วยนะครับ ผมว่าน่าไปอยู่สาย Attack Double S เหมือนกัน มีลิงเกเร แล้วก็มีเกนะครับ จาก Fairy Tail คอยช่วยเหมือนกัน ระบบเกมก็มีคร่าวๆมีภาษาไทย พวกนี้ก็ ไม่มีอะไรน่ายุ่งยากครับ ล็อกอินวันถัดไปนะครับ ถ้า ก็จะแจกเลโอนะครับ ฮีโร่สามดาวเลยฮะ อุลตร้าแมนเลโอ ไปดูท่าดูท่า เอออันนี้ท่ากระโดดทีบเอดูท่าปล่อยแสงลำแสง special อ๋อ <laughs> อันนี้ลำแสง attack นะฮะ เอาปิ้งอันนี้อืม เฮ้ยเหมาะนะ <laughs> ผมว่า พลังบวกไม่เกี่ยวนะ skill ติดตัว นี่ครับก็มีเวลาถอยหลังนะครับ ว่าจะได้รับตอนไหน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบนึงนะครับ ยาวๆ อันนี้แจกอุปกรณ์นะครับ ไป ลุยกันเลย จะมีสอน
Have the enemies taste the giant axe of the Boatman.
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ แต่ผมว่าผมไม่เปลี่ยนดีกว่า เอานี่ลงมาเหมือนเดิมมาดีแล้วครับ โอเค เริ่มกันต่อ อื้อหือ ส่วน skill ก็จะเป็นตามสีครับ ถ้าตีบวกถึงสีฟ้าก็จะปลด skill แป๊บเดียวได้ท่าไม้ตายมาละ เอาไว้ใช้กับบอส โอ้โห เยอะเหลือเกิน อื้อหือ อ้าวไม่มีบอสตีตายห่าหมดเลยผมนึกว่ามีบอสโอ้โหอุตส่าห์เก็บ skill ไปใช้ ไม่เป็นไร เนี่ยครับพอเคลียร์ด่านครบก็จะมีเพชรแจกมีของแจกนะครับเนี่ยก็เคลียร์ได้ครบเก็บดาวครบยี่สิบดวงครบสามสิบดวงนะครับ แล้วอัปเกรดก็เนี่ยครับอัปเกรดข้างๆนี่เลยไม่ต้องออกกลับไปเสียเวลา โอเคนี่ก็เลื่อนขั้นนะครับ เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้มาอัพกินโทกินะครับเออเวลาหาของก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หาของก็กดกวาดล้างแต่วันนี้ผมกวาดล้างหมดไปแล้ว แล้วก็หาของได้ง่าย เดี๋ยวมีสอนครับใครที่เพิ่งมาเล่นตอนหลังก็เดี๋ยวมีสอนแน่นอนครับเนี่ย skill ก็ตามสีเขียวครับสีเขียวสีฟ้าสีม่วง โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ก็ไม่มีอะไรครับไว้ไงเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ คนที่ชอบก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ